สวัสดีครับ ผมมอส mpi นะครับผมวันนี้จะมาแนะนำปุ่มต่างๆ ในโปรแกรมซอฟต์แวร์ในการจูน สอง จังหวะหัวฉีดนะครับผมก็คือเปิดโปรแกรมขึ้นมาคลิกที่กลางจอเมื่อกี้ที่เป็นรูปนะครับ คลิกที่รูปปุ๊บเนี่ยเปิดโปรแกรมคลิกที่รูปก็จะเข้ามาหน้านี้ ซ้ายบนเนี่ยผมแนะนำไปอย่างรวดเร็วเลยนะ ซ้ายบนเนี่ยจะเป็นเมนูนะครับผมอันแรก Save As to File ก็คือเป็นการเซฟตั้งชื่อใหม่ สมมุติว่าต้องการสร้างไฟล์ชื่อใหม่เราก็กดเซฟชื่อไฟล์ใหม่ เมนูต่อมาเป็นเมนูโหลด from file ก็คือโหลดไฟล์ที่เราเคยเซฟไว้ ยกตัวอย่างผมจะโหลดตัวนี้ dio สี่สิบแปด Graph โหลดเข้ามาปุ๊บค่าของไฟล์ที่เราเคยเซฟไว้หรือไฟล์ที่ส่งมาที่โหลดมาจากตัวอย่างของผมก็จะมาโผล่ที่นี่ทุกค่าทุกอย่างก็จะมาครับต่อมาอันที่สามเนี่ยเป็นการ read ค่าออกจากกล่องนะครับเสียบสายจูน read ค่าออกจากกล่องอะไรประมาณนี้เดี๋ยวจะมาสอนคลิปถัดไป ต่อมาอันนี้สำคัญ password นะครับผมเข้าตรงนี้ใส่ password สี่ตัว password ของกล่องใบนั้นๆใส่เสร็จแล้วกด back กลับได้เลยนะใส่ สี่ ตัวเนี่ยกด password ครอบอย่างเงี้ยใส่ไป สี่ ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ ใส่เลขที่ผมให้ไปประมาณนั้น communication set ตรงนี้เอาไว้สำหรับในการเลือก communication สมมุติว่าเรามีสายจูนหรือ COM port มันไปชนกับบลูทูธให้เรากด refresh แล้วมาเลือกตรงนี้มันจะขึ้นหลายคอม เราก็เลือกคอมที่ใช่แล้วกดโค้ดได้เลยนะ ต่อมาตรงนี้ Help Contact ไม่มีอะไร ชื่อเบอร์โทรไลน์นู่นนี่นั่น Windows Screen ตรงนี้เป็นการจัดการเกี่ยวกับการปรับหน้าจอนะครับผมลองกดเล่นดูได้ อันนี้ยกตัวอย่างตัวเนี้ยก็คือการปรับหน้าจอให้มันกว้างมันแคบความสูงของไอเนี่ยครับผมลองดูนะ ตัวนี้สองอันแรกเนี่ยจะเป็นการปรับความสูงสำหรับคนจอเล็กนะ อันนี้ผมไปเร็วๆเลย Connection Box พวกนี้ก็คือเป็นการ modify Connection Box อะไรประมาณนี้ผมจะข้ามไปแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นเรื่องของ ผมคิดว่าตรงนี้ดีแล้ว แต่ถ้าใครอยากจะ custom อ่ะก็ลองดูได้ และที่สำคัญนะครับตรงดูตรงนี้สำหรับ mpi version เมนูนี้ ถ้าเป็น วี ห้า เนี่ยจะใช้จูนกล่อง วี ห้า วี หก นะครับ เป็นการเลือกโหมดแล้วกัน โหมดของโปรแกรม ถ้าเลือก สี่จุดหนึ่ง จะเป็นกล่องจูนไฟ มันจะโดดมาหน้านี้นะครับ จะไม่สามารถเข้า injection หรือหัวฉีดได้ พารามิเตอร์ก็จะถูกให้เหลือแต่สิ่งที่ต้องใช้กับในการจูนไฟนะ และตัวนี้ก็สามารถมอนิเตอร์ได้ แล้วก็มีแค่นี้ อ่ะโอเค ผมกลับไปโหมดเป็น วี ห้า ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับผม มันจะ มันจะออนไลน์ไม่เจออะไรเงี้ย เจอแต่อาจจะใช้จูนไม่ดี กลับมาที่ วี ห้า นะครับ เนี่ย ตัวเนี้ย mpi version เลือก วี สี่ วี ห้า หรือ วี หก เนี่ยใช้ตัวเดียวกันจูน ต่อมาด้านซ้ายเนี่ย ด้านซ้ายเนี่ยนะ มันจะเรียกว่า connection box เอาไว้กด connect กับสายปุ่ม connect อ่า แล้วกดออนไลน์กรณีอ่าบิดกุญแจ เปิดเครื่องใหม่แล้วมันไม่เกิดไม่มีการออนไลน์ cursor ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยกดออนไลน์ตรงนี้ได้นะ ต่อมา อาร์ พี เอ็ม box ตรงนี้ก็แสดงผลต่างๆ เกี่ยวกับรอบหัวฉีด ที พี เอส แสดงเป็นช่องนะครับ ซี พี เอส จะแสดง หนึ่งถึงยี่สิบสาม ตามช่องนี้นี้ ตามช่องนั้นๆเนี่ยที่เราบิดคันเร่งไป ไอ จี ที แสดงเป็นองศา มี temp มีแสดง choke off choke on จะเป็นสีเขียว มีแสดง high temp high temp จะเป็นสีแดง เครื่องร้อนเนี่ยมันจะเป็นสีแดง เวลาเครื่องอยู่ในสถานะปกติจะขึ้นว่า low temp ครับ อาร์ พี เอ็ม box เนี่ยจะกระพริบสีแดงถ้าเกิดเข้าสู่โหมดตัดรอบอะไรประมาณนี้ โอเค ต่อมามาที่เมนูที่ใช้ในการจูนเมนูใหญ่เลย ก็คือหน้าต่างใหญ่นี้จะประกอบไปด้วยหัวฉีด ไอ จี ที Parameter อาร์ พี เอ็ม อาร์ พี เอ็ม แล้วก็ Injection อะไรประมาณนี้ อันแรกเลยเป็นการตารางจูนน้ำมัน ตารางจูนน้ำมันก็จะประกอบไปด้วยนะครับผม การทำงานของตารางจูนน้ำมันก่อนเลย ก็คือไปทางขวาเนี่ยคือรอบนะครับ เวลาที่ไปทางขวาคือรอบ ลงมาข้างล่างคือบิดคันเร่งสุดอะไรเงี้ย cursor เวลากดออนไลน์มันก็จะวิ่ง เวลารอบมาก็จะวิ่งไปขวา เวลาบิดคันเร่งก็ลงล่าง ก็จะวิ่งประมาณนี้นะครับผม อ่ะข้างบนนี้คือการเปลี่ยนค่า อาร์ พี เอ็ม นะครับ ว่าหัวแกนเราจะให้มาหยิบน้ำมันที่ อาร์ พี เอ็ม ที่เท่าไหร่ สมมติว่ารถผมวิ่งอยู่หมื่นหมื่นห้าพันรอบ ผมก็ใส่ตรงนี้เป็น spacebar กด spacebar เพื่อใส่ค่าเข้าไป หนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งห้าศูนย์ ก็คือ หมื่นห้าพัน แล้วผมก็กดตัว I ตรงนี้ ครอบครอบแบบนี้แล้วกดตัว I รถก็จะเฉลี่ยไปเรื่อยๆนะครับผมจนถึง หมื่นห้าพัน อะไรประมาณนี้ นี่คือการ modify หัวแกน แต่ถ้าเกิดว่าใช้ค่ามาตรฐานก็ใส่ตรงนี้เป็น สาม ใส่ตรงเนี้ยนะทุกคนเห็นใช่ไหมเลขสาม กด auto set อ่ะ กด auto set เนี่ยมันก็จะเฉลี่ยให้เราทีละ สามร้อย รอบ แต่ถ้าเกิดรอบมันไม่พอเราก็อาจจะเป็น สี่ กด auto set มันก็ได้หมื่นรอบ ห้า กด auto set มันก็จะได้ประมาณ หมื่นสองพันห้าร้อย ถ้าใครอยากจะซอยละเอียดอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องไปหากันดู รถแต่ละคันที่ใช้รอบ หมื่นห้าพัน ก็อาจจะละเอียดช่วงท้ายช่วงต้นหยาบๆอะไรประมาณนี้ครับผม ต่อมาตรงนี้นะ Color Color ตัวนี้เป็น Min Max ปรับสีเฉยๆ อันนี้กดเล่นดูได้เลย รถแต่ละคันใช้หัวฉีดคนละเบอร์ฉีดเวลาต่างกัน เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เอาไว้ปรับสีเอาไว้ไล่ได้ครับว่าตรงไหนมันแหว่งอะไรอย่างเงี้ยนะ วิธีการปุ่มลัด วิธีการกดปุ่มลัดเรื่องสีก็คือสมมุติว่าเรา modify ค่า การเพิ่มการเพิ่มก็คือกด W เพื่อเพิ่มค่าตัวเลขในตารางนะครับผมกด S ก็คือลบ แล้วก็กดตัว C เนี่ยคือการการเช็คสีว่าเราจูนมาดีหรือยัง เราจูนมาสีมันมันเพี้ยนกว่าชาวบ้านไหม มันไม่ smooth ไหมอะไรเงี้ย กดตัว C ก็คร่าวๆประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวจะมาสอนวิธีการโหลดลงไปอะไรที่อีกทิปหนึ่ง มาแนะนำเบื้องต้นก่อน ต่อมาแท็บที่สอง ไอ จี ที จะแสดงเป็นองศานะครับผม องศาเนี่ยวัดจาก offset ที่เราตั้ง เดี๋ยวจะมาบอก offset อีกที สมมุติว่าเราต้องการจะ modify ไฟทั้งกราฟเลย เอาแบบทั้งกราฟเลย ครอบทั้งหมด กด W เพื่อบวกขึ้นไป กด S เพื่อลบ บวกสูงสุดได้ที่ ห้าสิบ ลบได้ เก้าสิบ ยกตัวอย่างเช่น ช่องนี้อ่ะผมอยากให้ตรงนี้ถึงตรงนี้แล้วกัน ผมครอบตรงนี้แล้วกด space bar ผมต้องการ สิบห้า องศา ผมเลยใส่ไปเลย สิบห้า กด enter มันก็จะขึ้น สิบห้า สิบห้า ยาวๆไปเลยตรงนี้ นึกออกไหม ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนค่าตรงไหนให้เราครอบตรงนั้น กด space bar คือการกรอกค่า แต่ถ้าขึ้นขึ้นทีละหนึ่งก็คือกด W บวก กด S ลบนะ กดตัว C เพื่อเช็คสีประมาณนี้ องศาไฟจุดระเบิด สิบห้า คือแก่ สิบห้า ถ้าต้องการอ่อนก็คือ อ่อนแบบติดลบเลยก็ได้ ลบห้า อะไรเงี้ย เนี่ยผมใส่ลบห้าก็คืออ่อนจาก ที ดี ซี ไป ห้า ครับ ข้างบนนี้ก็เหมือนกับ อาร์ พี เอ็ม ของหัวฉีด ตรงเนี้ยก็คือเป็นการ modify ค่าของหัวฉีด ค่า อาร์ พี เอ็ม ของหัวฉีดว่าอยากให้ช่องนี้มีค่ากี่ อาร์ พี เอ็ม อะไรประมาณนี้ ถ้าคิดไม่ออกก็กด Auto Set ตรงนี้ อะไรประมาณนี้ กด Auto Set Auto Set ก็คือจะเริ่มตั้งแต่ สามร้อย จนถึง หนึ่งสามแปดร้อย นะ ถ้าคูณด้วย สาม ตรงนี้ลองไปหาดูนะครับผม ต่อมาปุ่มที่สำคัญก็คือ เอ่อ Color อ่ะ Color ก็เหมือนกันครับ Max อ่า ทางด้านของ ไอ ที ที เนี่ย จะแสดงให้ให้เห็นถึง Max เฉยๆ สมมติว่าต้องการ รถคันนี้ สามสิบห้า องศาไฟแก่สุด เวลาเรากดตัวนี้ สามสิบห้า แล้วกด Color ตรงนี้ พอเลขไหนที่มันเลย สามสิบห้า ไปแล้วมันก็จะแดงเลยอะไรประมาณเนี้ย เนี่ย เนี่ยประมาณนี้ คร่าวๆจะประมาณนี้ เดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดวิธีการใช้อีกทีหนึ่ง เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ หน้านี้เป็นแสดงพารามิเตอร์นะครับว่าแต่ละตัวคืออะไร พารามิเตอร์เนี้ยอีกยาวเดี๋ยวผมจะมาอธิบายในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็อธิบายคร่าวๆก่อนว่าโดยภาพรวมจะเป็นอย่างนี้นะครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้ะ